ไก่ครับไก่
อันนั้นไก่ ไก่ปลา
ไก่ป่าครับผมนี่
ไก่ปลานะครับ
นี
อัน่นี้ห่านบ่
ครับ นี่ฮานนี่ฮานครับผม
ห่านดมงี้
เอาครับผม เบิ่งเขาสิรังสรรค์เมนูหยังครับผม ไปติดตามกันนะว่าบัดนี้
อืม
จะไปลองอยู่บ่มันแห้งอยู่บ่มันแห้ง
อ่ะต้มไก่ครับสำหรับคนบ่เฮ็ดอิหยังเลยซอยกันนะอืมปลาตะไคร้ ปึ๊บ ข้างหม้อครับ อย่าเพิ่งข้างอย่าเพิ่งข้าง ต้องสูตรนี้ เอานี่ครับ ข้างหัวก็หน่อยข้างหัวเลย เปิดเกียร์ รอต่อไปนะพี่น้องเดี๋ยวจัดการมันครับพี่น้อง ไป เดี๋ยว มาตะเตือนว่าเฮ็ดเวียกซอยหมูตะเสา มาสั่นตะหอมไหมเอานี่เด้ เอาคือบ่มันโดนหลายมันสิหยาบ
ข่อยอยู่ซื้อหน้าประเทศน้ำไหม
ปรุงแล้วครับ
แกงเผ็ด
ตัวนี้ต้มเดือดๆเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก่อนอื่นเราต้องตักใส่ถ้วยมาปรุงต่างหาก แซ่บๆเอาถ้วยงามๆก่อน ถ้วยนี้เดี๋ยวนะถ้วยนี้
อืม
ล้างถ้วยก่อน มา โอ้ตื่นเต้นเนาะ สั่นเลยสั่นเลยพี่น้อง นี่ครับเดือดๆแล้วนี่ใส่ตะไคร้เติมเมื่อกี้นี่ ใส่ตะไคร้หน่อยเพื่อตะไคร้มันเหลือจากกระเจ้าเห็ดปลาร้าบอง อันนี้ไก่ป่าไก่ป่าเด้อ ไก่ป่าพี่น้องเอาเฮ็ดพอได้กับแกม
ป่าไฟยาโล
น้ำ สูตรน้ำมานอน
สุดน้ำมันหอดกบกบ
นี่ก็ เรียบร้อย หอมบ่ได้หั่นไว้ดิ
พี่เด้พี่เด้
หั่นไว้
เอาแล้ว
หอมบีบมะนาวใส่ครับ
มามา เร็วเร็วเร็ว
หอมเนาะ เดี๋ยวกูจังไง
นี่มานี่มานี่
เพิ่มความหอม
หอม
นี่ มา
พริกป่นนะ
ป่นพริกป่น
พริกป่นนี่พริก พริกเฮาบ่ได้ซื้อเด้พริกเฮาเฮ็ดเองเด้
อืม
พริกเฮ็ดเองเด้ คั่วเอง
ตักใส่นี่น้ำเลย สีแดงดีอืม ตักให้น้ำเนี่ยแต่เลยไม่ต้องเนี่ย บอกตักใส่นี่เลย
อันนี้ลาบ
จะได้ อันนี้ลาบครับ
ลาบไก่ป่า เผ็ดๆเนาะ
อืมพอ
อืม
อืม
รสชาตินี่พี่น้อง น้ำปลานิดหน่อยรส แต่ว่ากันพูดมักข้าวคั่วก็คือ ผู้ใดมักข้าวคั่วก็คือใส่ข้าวคั่วนี่ บ่ต้องใส่
ใส่ในน้ำต้ม
ต้มแบบว่า
นี่ข้าวเหนียวบ่นะ
นี่นี่
น้ำปลาจังหน่อย
แม่นเพิ่นหุงเมื่อวานเด้
น้ำปลาจังหน่อยน้ำปลา
ไปเสีย
อืมน่ากินขนาด ปลาจัง
ก้อยผู้ใดซื้อเนี่ยเมื่อก้อยแต่ถึง
เมื่อคืน
ห้าพันซื้อ
ก้อยดึก ก้อยดึกดิ
พอแล้วนี่
อืม
เอาซ่อนไป
เรียบร้อย ไป
นะครับ ตัวใส่เกลือป่ะเลย
บ่แล้ว
นี่ไงจาน จาน
จางบักคัก
จานมาครับ เอาใส่อะไรมาเนี่ย
หลายเติบอยู่
ที่ใส่คนมานะคุณ กลับบ้าน
หาแล้วมันยากอยู่
กลับบ้าน ตัวไปปรุงไหม
จางอีกอยู่เอาไว้อีก
แม่นโห ตัวกระได
มันเป็นจังได
มาสมบ่ สมไป
ผมแน่อยู่
ฮะ
อีกอีกอีกพอ
สมบ่บ่ใส่เกลือจิ
มันต้มบ่ใส่เกลือยังวะ
บอกว่าเอาเกลือรสดีใส่ ไหม
ใส่ไหม บ่ดีบ่เนี่ย แล้ว
แม่นบ่เนาะ
งั้น
เกลือกับเขาก็ใส่ในรสดี เสียบ
เสียบปลาไหลที่ไหน
อุ้ยลาบไก่ก็คักพี่น้อง
เสียบปลาไหลที่ไหน ปลาขวดที่ไหน